โอ้ ไอ้เหี้ย มีดันน้ำใส่ครับมีดันน้ำใส่ โอ้ย วิโอ้ย ไอ้เชี่ยนี่ขึ้นจิบด้วย โอ้ย สัตว์ กัดข้างหน้านี่ โอ้ยแม่งขึ้นจิบเยอะๆด้วย โอ้ยสายพันธุ์เลย โอ้ยตายตาย ทำไมครับทำไม ลองดูไหม โอ้ จะได้ที่บ้านเนี่ยนะว่า โดนครับผม เสร็จเลย นี่ครับ ผลงานZเอ้ยครับผม ผมเจอคัน12 25ก็ไปกระจายดีครับผม นี่ครับ12 25นะครับโทมาน่า จับคู่กับ รอก ตัวนี้ครับเป็น รอก ไบสันสไปเดอร์นะครับผม แม่งกัดตรงนี้เลยไม่รู้เห็นป่ะนะ กูก็วัดกระจายเลยครับผม โดนครับ <coughs> นี่ครับผม สวยๆเลยนะมี่ นี่ครับผม ปลาช่อนนะครับ เบ็ด5โอไม่โดนกูก็ไม่รู้จะพูดยังไม่โดนก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับนี่ ครับ ปลาช่อนครับ สวยๆเลย ได้ นี่ครับ แม่งได้ที่บ้านแท้ๆแม่งวิ่งออกไปตั้งหลายกิโลแม่งไม่ได้นะครับผมได้ที่บ้านนะครับ นี่ ก็อุ้ย นะครับ ได้ที่บ้านได้ที่บ้าน กัดหลายทีนะครับนี่ครับ เป็นZเอ้ยนะครับหางโบกนะครับสีเขียวนะครับผม ตัวใหญ่นะครับนี่ครับ ผลงาน ฝากผลงานไว้ด้วยครับผมเหยื่อยางค่ายZเอ้ยครับผม ขอบคุณมากครับถ่ายรูปครับผม